<coughs> นะคะ ก็คือว่า <laughs> เนี่ยค่ะนะคะก็ ในทุกวันเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตรงไหนก็จะเย็นไปหมดเนาะนะคะ ตรงไหนก็จะอากาศเย็นไปหมดเลยนะคะ มันก็จะเย็นๆ <laughs> แต่ของปุ้ยก็มันไม่ใช่ว่าเย็นธรรมดานะคะ คือมันแข็งเลยนะคะแข็งเลยนะเพราะว่า มันจะสิ้นแล้วเนาะจะสิ้น เดือนนี้แล้วนะคะ12นะคะนั่นแหละค่ะมันก็คือ ช่วง เป็นช่วงค่ะนะเป็นช่วงจะมาเร็วมาช้านะคะ ก็ อยู่ที่ธรรมชาติกินอิ่มๆค่ะนะคะ จะเลยอยู่เรื่อยเลย <laughs> จะเลยอยู่เรื่อยเลยค่ะนะคะ นี่แหละค่ะก็ <coughs> ไม่ว่า เราอยู่ที่ไหนสิ่งหนึ่งก็เราก็ อยู่ที่แบบ ความสามารถของเราค่ะ ความสามารถของเราเนาะนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะแบบเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ ๆ ได้ เราไม่สามารถที่แบบ ก่อตั้งอะไรใหญ่ ๆ ได้ค่ะนะคะ แต่เราสามารถทำจุดที่เราทำให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าเราจะทำของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะ มันมีหลายทางนะเราก็สามารถทำได้ค่ะนะคะทำได้เลยนะคะ ก็อะไรที่มันเป็นรายได้อะไรที่มันช่วยเราได้ก็จงทำเถอะค่ะทำนะคะ <laughs> ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ โอ้บางคนแบบว่าอายุเยอะแต่ก็ทำค่ะนะคะเหมือนกับ ในสีฟ้าเนี่ยอายุเยอะก็ทำโอ้มันดีจังเลยค่ะนะคะ มันดีจังเลยนะคะ เพราะว่าอะไรหนึ่งก็คือเขาได้ความสุขเขาได้ ชุ่มฉ่ำหัวใจด้วยค่ะนะคะ แล้วก็เขาได้เก่งขึ้นค่ะนะคะ แล้วก็โอ้มันหลายอย่างมากค่ะนะคะ สิ่งที่เขาได้เนาะนะคะ ก็ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะนะคะเราอายุเยอะแต่เราทำเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโอ้เราสามารถ ช่วยตัวเองได้ตลอด เราสามารถยืนได้ตัวเองมันทำให้เราแบบสุขภาพดีแข็งแรงค่ะนะคะ <laughs> นะคะอีกสิ่งสำคัญมากๆก็คือทำด้วยความสุขทำแบบ ด้วยความสบายใจนี่แหละค่ะนะคะนะคะ คนไหนที่ทำคนนั้นเขาจะแบบภูมิใจมากค่ะ ภูมิใจตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองมากเลยเนาะ <laughs> เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะนะคะ วันนี้เนาะความสบายใจมันสำคัญเนาะถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ ช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะนะคะ คนรอบข้างก็สบายใจนะคะ ตัวเราเองก็สบายใจด้วยค่ะอุ้ยทำไมแบบเหมือนว่าอุ้ยเราเก่งจังเลยเนาะอุ้ยทำไมเราสุขภาพดีทำไมเราคนโชคดีจังเลยเห็นไหมคะ <laughs> มันคือมีค่าหมดค่ะ ทุกการทำมันมีค่าหมดค่ะนะคะ แล้วก็ทุกจุดก็เหมือนกันค่ะนะคะ เราถ้าเรามัวแต่แบบไปแข่งไปขันอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ ต้องเป็นแบบคนนั้นคนนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขามีเขาเรารับผิดชอบเยอะแค่ไหนนะคะ มันเยอะมากมายค่ะนะคะ แต่เราก็เลือกแบบง่ายๆสบายๆเพราะ เส้นทางที่เราจะสร้างมันก็มีอยู่หลายแบบค่ะนะคะ เราทำงานแล้วก็ไปหาลู่ทางที่แบบ ลงทุนนะคะนะคะ ตอนนี้ประกันก็ยังเป็นลงทุนที่ปลอดภัยนะคะ ก็ไปศึกษาไป ดูได้ค่ะนะคะปุ้ยก็เนี่ยแหละค่ะนะคะ วันนี้ก็ ทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีทำทุกทีให้มีคุณค่านะคะ แล้วก็จงนะคะจงฝึกฝนตัวเราค่ะนะคะ เพราะว่าทุกการฝึกฝนคนที่ได้ก็คือตัวเราสำคัญที่การส่งออกวันนี้เราส่งออกแบบไหนเนาะคะเราก็ ชีวิตเราก็จะเป็นแบบนั้นค่ะนะคะ ก็พัฒนาจิตใจพัฒนาที่เราสิ่งที่เราทำพัฒนาในทุกวันพัฒนาที่ทำให้เรายิ้มได้สบายใจค่ะนะคะ ก็อวยพรทุกคนโชคดีมีความสุข เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยจ้า Love you love you. <laughs>